พลังขึ้นเตา
ถ่ายเลย ถ่ายแล้ว
ข้าคือมดที่ยิ่งใหญ่
ชื่อเชื่อชอกชองชื่อชื่อชื่อพักก่อนพักก่อนพักก่อน
ผมเป็นมดที่ยิ่งใหญ่
อ่า
ผมเป็น ผมเป็นบาร์บีคิวที่เล็ก
จะมาดูกันนะคะ ใครเป็นคนชนะ คุณบาร์บีคิวใหญ่น้อย คุณมดใหญ่ดูจะดูกันนะคะว่า
ตอนที่สองนะเนี่ยตอนที่สอง
ไหนใหญ่
สามสี่ห้าหก
หนึ่งเอาที่หนึ่ง
เจ็ด
อ่ะ
แปดเก้าสิบผมชนะแล้ว
ก็ เดี๋ยวมัน
อ่าดีใจด้วยมา
กลับ
เฮ้ย
อ่าเปลี่ยนคนต่อสู้
มาเลย
บาสพี่ขอดูเกมหน่อยเด้อบาสบาสพี่ขอดูเกมหน่อย
ข้าเป็นคนที่ยิ่งใหญ่
วิ
จ้า
อืม
แปะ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 
อืมข้าไม่จะ อ้าอ้อ
โอ้โห ชนะแล้ว เย้ ชนะแล้ว
เร็ว
พี่ฝึกวิชาอยู่
โอ้ดิ
เอาไว้พบกันหน้านะคะ บ๊ายบาย.